เช้าวันนี้ เช้าวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันพระ หลังจากดื่มกาแฟที่มีบางแก้วสองตัวคู่หู มาขอกิน แต่ไม่กินกาแฟหรอก เขามาขอกินไข่ เขามาขอกินขนมปังทาเนย เขามาขอกินไส้กรอก นี่ค่ะ นี่คือผลงาน ส่วนเจ้าของก็กินไข่เป็นหนึ่งฟอง กินกล้วยหอม กินกล้วยหอม กาแฟหมดจะหมดแล้ว ต้องดื่มน้ำร้อนนะคะ เจ้าของก็กินไข่ กินกล้วยหอมนะคะ ตัวนี้ นี่ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำอะไร ป๊อปปี้ลุกขึ้นมา เพราะว่าได้ยินเสียงใครยิงปืนก็ไม่รู้หลังบ้าน นางจะไวมาก ไวกับการคำรามของเสียงฟ้า เสียงจุดประทัด เสียงพลุ เสียงปืน นางกลัวมาก เพราะเคยอยู่สวนแล้วเขา ชาวนาเขาคงจะไล่ คงวิ่งไปเที่ยวอะ แล้วก็เจอเขายิงไล่นกอะไรเงี้ย เขาจะเป็นวิ่งกลับบ้าน เป็นหมาขี้กลัว บางแก้วขี้กลัวเนาะ ลุกเลยแล้วก็มานอนตรงขาเรา นี่คือป๊อปปี้ อันนี้ป๊อปปี้ ป๊อปปี้อิ่มมาก ทำไมป๊อปปี้ถึงอิ่มมาก เพราะป๊อปปี้กินเยอะ กินไข่ กินเฟรนช์ฟราย กินขนมปัง เยอะเลย <laughs> แล้วก็มานอนทับขา พอกิน พอเราเงียบๆ เขาก็จะเป็นนอน แต่พอได้ยินเสียงพลุเสียงอะไร เขาก็จะกลับมาอยู่ขอความอบอุ่น ส่วนตัวนั้นผ่านศึกหลับไหลเลยค่ะ ผ่านศึกจะไม่กินเฟรนช์ฟราย ขนมปังก็ไม่ให้กิน ต้องป้อนติดปากเลย แล้วก็กินมากก็คือไข่ ไข่กินเท่ากัน ไข่เป็นตัวละฟอง สิ่งที่กินมากที่สุดคือไส้กรอก ไส้กรอกสี่อันเนี่ย สี่อันยาวๆเนี่ยที่ปอกไปนะคะ หมดแล้ว ไส้ผ่านศึกกินซะตัวเดียวเกือบหมดเลย เพราะว่าเนื้อสัตว์ป๊อปปี้จะไม่ค่อยกิน นางจะกินขนมปังและเฟรนช์ฟรายกล้วยอะไรพวกเนี้ย นี่คือสภาพบางแก้วสองตัว เช้านี้เช้าวันพระค่ะ